โอเค Hello everybody สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต่อจากเนื้อหาในครั้งก่อนซึ่งสัปดาห์นี้ครูจะลงให้ 2 คลิปนะคะ นักเรียนก็ไม่ต้องเข้าคลาส แต่ว่าครูจะเช็คจากที่นักเรียนเข้ามาดูคลิปนะคะ แล้วก็ลงในไลน์กลุ่มนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นชั่วโมงที่ 2 ของสัปดาห์เนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ชั่วโมงก่อนไม่มีงานนะให้ฝึกอ่านเฉยๆ แต่ว่าชั่วโมงนี้มีงานเขียนนะคะลูกขานะมี 4 ข้อค่ะ 4 ข้อแต่ว่าครูจะพาทำนะคะ จากนั้นครูจะ ลงให้นักเรียนในไลน์กลุ่มน่ะแค่คำถามคำตอบนั้นนักเรียนเข้ามาหาคำตอบในคลิปเองนะคะโอเค the first question นะคะคำถามแรกค่ะ Look at the lady. If you vote for me, I create more jobs. Is she giving a campaign speech or selling a product? นะคะ คือเขาให้ดูที่ผู้หญิงที่เขาบอกว่าถ้าคุณโหวตฉันน่ะฉันจะสร้างงาน แล้วคำถามบอกว่าเขากำลังให้ campaign speech หรือว่าขายสินค้าแคมเปญ ก็คือเหมือน speech ที่พวกที่ลงสมัครเป็นประธานาธิบดีหรือรัฐมนตรีอะดีเบตกันนะลูกนะคะว่า นโยบายที่เขาให้เราอะคืออะไร เพราะฉะนั้นครูถามว่าระหว่างเขาให้นโยบายกับขายสินค้าเนี่ยเขา ทำอะไรนะคะคำตอบก็คือ she is giving a campaign speech นะคะ โอเค ทีนี้อีกคำถามหนึ่งนะคะ What does she promise to do if you vote for her? หล่อนสัญญาว่าจะทำอะไรถ้าคุณโหวตให้หล่อนนะคะ เขาสัญญาว่าอะไรนะคะ She will create more jobs นี่คือคำตอบ นะคะ นี่คือคำตอบ ครูพาทำในคลิปนะคะ แต่ว่า แบบฝึกหัดที่ครูจะลงให้ครูจะลงให้แค่คำถาม เพราะฉะนั้นใครอยากจะเขียนคำตอบที่ถูกต้องจะต้องเข้ามาดูคลิป โอเคค่ะ Number two ตามรูปภาพที่เราดูเมื่อสักครู่นะคะ เป็นรูปภาพของ mechanic ก็คือช่างซ่อม Look at the mechanic and the man นะคะ Will fix it as soon as possible. What is a mechanic doing? What is a mechanic doing? นะคะ ช่างซ่อมเนี่ยเขากำลังทำอะไร เออรูปภาพนักเรียนเขาไปดูในรูปภาพเมื่อสักครู่นะ เออรูปภาพที่มีช่างกับกำลังซ่อมรถนะคะคำตอบคือ He is fixing a car. He is fixing a car นี่คือคำตอบนะคะ ต่อมาค่ะ What does a mechanic promise to do? แล้ว mechanic หรือช่างเนี่ยเขาสัญญาว่าจะทำอะไรนะคะ คำตอบคือ He promises he will fix a car as soon as possible. เขาเนี่ยสัญญาว่าเขาจะซ่อมรถนะคะ เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลย โอเค <coughs> Number three โอ้โห ยาวมาก <laughs> Number three ค่ะ Look at the policeman and a man in other car นะคะ ให้ดูผู้ชายตำรวจกับผู้ชายคนนั้นสินะคะ ที่อยู่ในรถ ที่เนื้อหาบอกว่า "If you let me go, I promise I won't do it again." What is a policeman doing? ตำรวจกำลังทำอะไร คำตอบคือ He is stopping a car for speeding. He is stopping a car for speeding นะคะ คือเขากำลังหยุดรถเพื่อจับความเร็ว นี่คือคำตอบนะคะ อีกคำถามหนึ่งค่ะ What will the man in a car promise not to do it again? What will the man in a car promise to not to do it again? คือผู้ชายในรถเนี่ยสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรอีกนะคะคำตอบคือ He will not drive very fast นะคะ เขาจะไม่ขับรถเร็ว หรือคำตอบอีกอย่างหนึ่งนะเลือกได้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ He will stop at the traffic lights นะคะ ก็คือพอเจอไฟแดงเขาก็จะหยุดอะไรประมาณเนี้ยนะคะ นี่คำตอบ โอเค number four, number four. Look at the girl's room. Look at the girl's room. Is her room tidy or messy? คำถามนะคะ คือห้องของหล่อนเนี่ย tidy tidy ก็คือเรียบร้อย หรือว่า messy messy ก็คือยุ่งเหยิง สกปรกเลอะเทอะนะคะโสโครก <laughs> นะคะคำตอบคือ it's messy ค่ะ messy นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าข้าวของเขากระจัดกระจาย อีกอันนึงค่ะ I will put things away when I have time. What does she promise to do when she has time? นะคะที่เขาบอกว่าฉันจะเอาสิ่งของออกไปเมื่อฉันมีเวลาคำถามก็เลยถามว่าหล่อนสัญญาว่าจะทำอะไรเมื่อหล่อนมีเวลานะคะคำตอบคือ She promises she will put things away when she has time. หล่อนสัญญานี่สังเกตเห็นว่า promise จะเติม s นะคะ เพราะว่า she เป็นประธานเอกพจน์บุรุษที่ 3 นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็น present simple tense She promises she will put things away when she has time. นะคะนี่คือคำตอบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะลงคำถามให้นะคะ 4 ข้อและแต่ละข้อก็จะมี 2 คำถามย่อยนะคะ ให้นักเรียนหาคำตอบจากคลิปนี้แหละนะคะ งานนี้นักเรียนจะต้องเขียนลงในกระดาษนะคะ อาจจะเขียนมาแค่คำตอบก็ได้นะคะ เขียนมาแค่คำตอบก็ได้ หรือว่าใครจะลอกโจทย์มาก็ได้นะคะ ส่งครูนะ เช็คชื่อตามงานที่ส่งนะคะ เช็คชื่อตามงานที่ส่งเนาะโอเค สัปดาห์นี้ก็มี 2 งานนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจะไปลงในเนื้อหาว่า when กับ if เนี่ยมันใช้ยังไง แล้วนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเนื้อหาเนี้ย promise เนี่ยมันจะมีทั้ง will นะ แล้วมันก็จะมีทั้ง present simple tense แล้วมันใช้ยังไง เดี๋ยวเราไปเจอกันในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะคะสำหรับงานวันนี้อย่าลืมเขียนคำตอบของคำถามทั้ง 4 ข้อส่งครูด้วยนะคะ โอเค see you again next time bye.